สวัสดีค่ะคุณแม่ กำลังเลือกเครื่องอุ่นนมกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เรามี สาม ข้อควรคำนึงในการเลือกเครื่องอุ่นนมมาฝากกันค่ะ ข้อแรก ควรอุ่นนมได้สองขวด เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แนะนำคุณแม่เลือกเครื่องอุ่นนมที่สามารถใส่ได้สองขวด สำหรับอุ่นนมแม่และต้มน้ำหรืออุ่นสำหรับนมผง ในกรณีที่ต้องพกไปข้างนอกนะคะ แทนเครื่องนึ่งขวดนม ก็เป็นปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้งานนอกบ้านค่ะ สอง ปรับอุณหภูมิได้จำเป็นไหม จริงๆการปรับอุณหภูมิไม่ได้จำเป็นค่ะคุณแม่ และมีข้อเสียคือ คุณแม่อาจปรับอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ใช้อุณหภูมิที่สูงเกินไปในการอุ่นนม จนทำให้โภชนาการในนมเสียไป แนะนำใช้เครื่องที่ตั้งอุณหภูมิสำหรับแต่ละฟังก์ชันมาไว้ให้แล้ว จะช่วยให้ใช้งานได้อย่างเหมาะสมขึ้นค่ะ ข้อ สาม แนะนำใช้เครื่องแบบอุ่นด้วยความร้อนจากไอน้ำ เครื่องอุ่นนมแบบที่ใช้ไอน้ำในการอุ่น ขวดนมจะไม่ต้องสัมผัสน้ำร้อนโดยตรง ช่วยให้รักษาคุณภาพของนมไม่ให้เสื่อมก่อนเวลา สำหรับคุณแม่ท่านไหนสนใจเครื่องอุ่นนม ฝาก Mommy to Go จาก oonew ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ